สวัสดีครับและขณะนี้นะฮะเราอยู่ที่ลำปางนั่งอยู่บนรถม้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของลำปางนั่นเอง
ได้มาวิ่งโดยสารอย่างนี้ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อผมมาแล้วครับ
ครับผมนี่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า เขามาขนส่งมาอะไรเงี้ยครับ
มาตอนแรกก็มาขนเสบียงขนอาวุธครับ ตอนยุคสงครามครั้งที่สองสองพันสี่ร้อยแปดห้า
อ๋อครับ ส่งบุญให้กับทุกๆท่านนะครับด้วยบุญที่ได้มาสักการะที่พระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนนะครับขอให้เจ้าภาพทุกๆท่านนะครับ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงมีแต่ความมั่งคั่งทั้งในโภคทรัพย์นะครับแล้วก็อริยทรัพย์ ครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมตามความปรารถนา นะครับโดยเฉพาะครับในวันนี้ได้มาสักการะพระธาตุที่นี่ขอบารมีท่านพระธาตุนะครับช่วยดูแลปกปักรักษาทุกๆท่านและสมหวังในทุกๆด้านครับ อนุโมทนาสาธุครับแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่ครับ